การต่อใช้งานแอมป์จิ๋วบลูทูธระบบ 2.1 Channel ตู้แยกนะครับ วงจรเริ่มต้นที่แบตแพ็ค 21 โวลต์ สายดำแดงคู่แรกจะมาหาแจ็ค DC ชาร์จ และก็สายดำแดงคู่ที่2ครับ สายสีแดงจะผ่าน main switch on off มาเข้าบอร์ดแอมป์จิ๋ว สายสีดำก็ต่อตรงเข้าที่ขา ground ไฟเลี้ยงของแอมป์จิ๋วเลยนะครับ ซับเบสจะต่อเข้ากับตู้ซับ 6.5 นิ้ว Platinum X แม่เหล็ก 2 ชั้นไว้คู่แต่ผมจะต่อที่ 4 โอห์ม ลำโพงตัวนี้จะทนกำลังวัตต์อยู่ที่ 350 วัตต์ประกอบอยู่ในตู้สูตร J บินนะ ตู้ลำโพงซ้ายจะถูกประกอบด้วยลำโพง mid low 4.5 นิ้ว 50 วัตต์ 4 โอห์ม เป็นลำโพง Apple ส่วน tweeter เสียงแหลมจะต่อกับ HK 2 นิ้ว 20 วัตต์ 4 โอห์ม ต่อคั่นด้วย capa 3.3 ไมโคร 50 โวลต์ ถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้อะแดปเตอร์เป็นแหล่งจ่ายไฟหรือว่าใช้ switching นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตั้งแต่ 12 โวลต์จนถึง 21 โวลต์กระแสหรือแอมป์ใช้งานให้ 4 แอมป์ขึ้นนะครับ แล้วก็จุดนี้ก็คือไม่ต้องใช้นะฮะจุดที่ผมขีดค่า
Lovers in the night.